คลิปนี้สนับสนุนโดย Cariber แพลตฟอร์มการเรียนรู้บนแนวคิด ความสำเร็จที่เรียนรู้ได้ มีคอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลายวงการมามากมายครับ ในรูปแบบที่ย่อยง่าย และเข้าได้ถึงทุกที่ทุกเวลาในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มคุณภาพการศึกษาในด้านที่ขาดหายไปของคุณ หากท่านใดสนใจ สามารถกดเข้าไปผ่านทางลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ บางคนอาจอยู่ในช่วงเวลาที่มืดมิด ผมไม่รู้นะว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง แต่ผมรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร ความหวัง ผมอยากให้คุณรู้ไว้ ว่าสิ่งสวยงามของคุณจะออกมา จากช่วงเวลาที่ลำบากแบบนี้ ถ้าคุณให้โอกาสกับมัน มันโอเคที่จะกลัว มันโอเคที่จะร้องไห้ แต่ไม่ใช่การยอมแพ้แน่นอน แค่อยากให้คุณรู้ว่ามันยังไม่ใช่จุดจบ มันอยู่ที่ว่าคุณจะทำให้มันจบได้ยังไงมากกว่า มันไม่สำคัญว่ามันจะมืดมิดแค่ไหน มันไม่สำคัญว่าใครจะพูดยังไง ไม่ต้องไปสนใจคำตัดสิน ไม่ต้องสนใจว่าใครจะมาว่าคุณแบบไหน มันยังไม่จบ ไม่ว่ามันสำคัญกับคุณแค่ไหน มันยังไม่จบ ไม่มีทางไหนหรอก ที่จะพังชีวิตของคุณได้ นอกจากคุณจะยอมแพ้ไปซะก่อน คุณสามารถล้มเหลวได้เป็นพันๆครั้ง เพื่อจะให้สำเร็จเพียงครั้งเดียว นั่นก็คุ้มค่าแล้ว ทีนี้ไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไรก็ตาม คุณก็ยังอยู่ตรงนี้ สิ่งที่ดีงามกำลังรอคุณอยู่ มันอยู่ตรงหน้าของคุณ ไม่ได้อยู่ข้างหลังคุณ ทุกๆอย่างที่คุณผ่านมา มันคือการเตรียมตัวคุณให้พร้อม กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้รับ คุณแค่จะต้องทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะนั่นคือสิ่งที่จำเป็น แม้คุณจะยังมองมันไม่เห็น แต่ถ้าคุณทำไปได้ถึงจุดหนึ่ง คุณจะไม่รู้ตัวหรอก แต่คุณก็จะได้มันมาครอบครอง สิ่งที่คุณต้องการ รวบรวมสติของตัวเองให้ดี พยายามแล้วดิ้นรนต่อไป ชะตากำลังสร้างเส้นทางให้กับคุณ คุณแค่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะออกเดินไป เพราะมันยังไม่จบ ถ้ามันจบ ก็หมายความว่าวันพรุ่งนี้ คุณก็จะไม่ได้หายใจแล้ว ถ้ารู้สึกว่าเหมือนจะยอมแพ้ อย่ายอมมัน ถ้ารู้สึกว่าจะยอมแพ้ ห้ามยอมเด็ดขาด ถ้าดูเหมือนว่าคุณไม่สามารถทำได้ จงไปต่อ เมื่อผู้คนบอกว่าคุณทำไม่ได้ ก็จงทำต่อไป อย่าล้มเลิกเพราะลมปากคนเด็ดขาด คุณต้องมีความหนักแน่น ต้องมีความมุ่งมั่นมากพอ เมื่อคุณแพ้มาตลอด ผิดหวังมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไฟในใจของคุณมันหมดลงแล้ว แต่ถ้าฝันของคุณยังไม่เป็นจริง มันก็ยังไม่จบ คุณยังต้องไปต่อ ศึกยิ่งยาก ชัยชนะจะยิ่งหอมหวาน ระหว่างการเดินทาง มันสำคัญมากกว่าเส้นชัย การค้นพบตัวตนของคุณ ความกล้าที่คุณสร้าง ชะตาที่คุณคว้ามันไว้ได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ไม่ใช่ทุกวัน ที่คุณจะสามารถบรรลุมันได้ คุณจะกลายเป็นอีกคนหนึ่ง เป็นคนที่ดีขึ้น มีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งกว่าเก่า แล้วผู้คนก็จะรู้ ว่าคุณรู้ว่าชีวิตคืออะไร รู้ว่าคุณน้อมรับชีวิตนั้นไว้ น้อมรับความยากลำบากทั้งหมด แต่ก็ยังคงเดินหน้าทำมันต่อไป เพราะนั่นคือชีวิตของคุณ ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark Mind และอย่าลืมนะครับ Spark Mind จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณ